สวัสดีวันพฤหัสเดือน 4 ปีมะโรง ประจำเดือนมีนาคมนี้ ในวันพฤหัสบดีช่วงเช้าและช่วงเย็น ในช่วงวันนี้เหมาะที่จะจัดการในเรื่องของการเงินการบัญชี ค่าใช้จ่ายต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนและการศึกษาของคนใกล้ชิด หรือนำไปชำระหนี้สินบ้านที่อยู่อาศัย โอนเป็นค่าใช้จ่ายให้กับญาติผู้ใหญ่คนใกล้ชิดหรือแม่ป้าย่ายายก็ได้ และช่วงเวลาที่ดีสำหรับในวันนี้ คือเวลา 9:01 น.ถึงเวลา 10:30 น.และช่วงเวลากลางคืน 3:01 น.ถึงเวลา 4:30 น.เป็นช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์เข้าครองยาม เป็นยามสี เป็นช่วงเวลาที่ดี ช่วงเวลาแห่งความสำเร็จ เหมาะที่จะเข้าพบผู้ใหญ่ พ่อ ครูบาอาจารย์ เจ้านาย เพื่อเจรจาในเรื่องของยศหรือตำแหน่ง เรื่องของการลงทุน การเริ่มต้นกิจการใหม่ๆ หรือการทำสัญญาต่างๆ ก็จะสำเร็จราบรื่นดี และในช่วงเวลานี้จะได้โชครับความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึง และควรเสริมบุญบารมีด้วยการสร้างบุญสร้างกุศล ด้วยการทำบุญกับผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ พ่อ หรือกับบุตรหลานบริวารก็ได้ และอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ดีสำหรับในวันนี้ คือเวลา 12:01 น.ถึงเวลา 13:30 น.และช่วงเวลากลางคืน 1:31 น.ถึงเวลา 3 น.เป็นช่วงเวลาที่ดาวพุธเข้าครองยาม เป็นยามมนตรี ในช่วงเวลานี้เหมาะจะขอความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ หากเกิดความเดือดร้อนในเรื่องของการเงิน ก็จะได้คนในครอบครัว ญาติพี่น้อง คนใกล้ชิด เข้ามาคอยให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี หรือหากในวันนี้มีภารกิจต้องเดินทางออกไปนอกบ้าน หากเกิดปัญหาใดๆ ก็จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้คน หรือในวันนี้เราอาจจะได้เข้าไปช่วยเหลือเพื่อนพี่น้อง หรือคนรักในเรื่องของเงินทอง และช่วงเวลาที่ไม่ดีสำหรับในวันนี้ คือเวลา 7:31 น.ถึงเวลา 9 น.และช่วงเวลากลางคืน 22:31 น.ถึงเวลา 24 น.เป็นช่วงเวลาที่ดาวอังคารเข้าครองยาม เป็นยามอุตสาหะ ในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยยากลำบากเพราะเรื่องของคนอื่น เพื่อนพี่น้อง เพศตรงกันข้าม จากภาระหน้าที่การงานที่มีความสำคัญ ที่ต้องทำตามภาระสัญญา และการขอความร่วมไม้ร่วมมือกับผู้อื่น ก็ต้องใช้ความพยายามมากกว่าปกติ และอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ไม่ดี คือเวลา 15:01 น.ถึงเวลา 16:30 น.และช่วงเวลากลางคืน 24:01 น.ถึงเวลา 1:30 น.
เป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เข้าครองยาม เป็นยามกาลกินี ในช่วงเวลานี้จะเกิดความคิดเครียดวิตกกังวล ทุกข์ใจเรื่องของญาติพี่น้อง เรื่องของสถานที่ทำงาน และเรื่องของการเงิน เป็นช่วงเวลาที่ทำอะไรต้องระมัดระวังอย่างมาก ในเรื่องของเงินทองก็จะเกิดความผิดพลาดได้ หรือความคิดเครียดวิตกกังวลจะทำให้ตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วย และในช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้ ดาวอาทิตย์และดาวเสาร์เป็นดาวคู่ธาตุไฟ โคจรร่วมกันอยู่ที่ราศีกุม ดาวพุธและดาวศุกร์ราหูจรร่วมกันอยู่ที่ราศีมีน เป็นช่วงเวลาที่ไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิตในทุกๆด้าน เหมาะแก่การสร้างบุญสร้างกุศล แก้เคล็ดเสริมดวงชะตา หรือการแก้เคราะห์กรรมตามวาระประจำปี และตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมเป็นต้นไป ดาวอาทิตย์จรร่วมกับดาวพุธ ดาวศุกร์ และราหู เป็นช่วงเวลาแห่งการเกิดค่าในดวงชะตาทั้ง 12 ราศี จะมีเรื่องยุ่งยากวุ่นวาย ผิดพลาดผิดหวังแตกต่างกันออกไป จึงเป็นช่วงที่ไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิต และสำหรับท่านที่ต้องการทราบเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขในแต่ละช่วงเวลา ให้ติดต่อแอดมินชมรมโหราศาสตร์ แอดไลน์หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 065-503-1159 สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกห้อง VIP ผู้ร่วมกลุ่มสมทบทุนในการสร้างอุโบสถ จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาผู้ตรวจดวงชะตาประจำเดือน และยังมีตัวเลขแห่งการเสี่ยงโชคในทุกๆวัน ติดต่อสอบถามเพื่อร่วมกลุ่มมหาลาภ VIP ได้ที่แอดมิน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ